วางแผนการศึกษาดีลูกมีแต้มต่อ ทุกลมหายใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่คือลูกแน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่ย่อมอยากให้ลูกได้รับสิ่งที่ดีที่สุด แต่การเลี้ยงลูกยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และใช้เงินไม่น้อยฉะนั้นต้อง ทุกลมหายใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่คือลูกแน่นอนว่าคุณพ่อคุณแม่ย่อมอยากให้ลูกได้รับสิ่งที่ดีที่สุด แต่การเลี้ยงลูกยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และใช้เงินไม่น้อยฉะนั้นต้อง วางแผนการเงิน ให้รัดกุมเพื่อให้ลูกได้รับสิ่งที่ดีอย่างที่ตั้งใจไว้ หนึ่งในของขวัญชิ้นสำคัญที่พ่อแม่จะมอบให้กับลูกได้ คือการศึกษาซึ่งของขวัญชิ้นนี้ก็เป็นของขวัญชิ้นใหญ่มากเสียด้วย เพราะตลอดช่วงวัยเรียนของลูกเริ่มจากระดับอนุบาลในวัยสามขวบไปจนจบปริญญาตรีและบางคนอาจจะต่อเนื่องไปถึงจบปริญญาโทเลยทีเดียว ซึ่งถ้าได้เห็นตัวเลขตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงปริญญาโทพ่อแม่หลายคนอาจจะตกใจและอาจจะอุทานว่ามีลูกหนึ่งคนจนไปสิบปีจริงๆ อย่างไรก็ตามยังไม่ต้องรีบตกใจไปเพราะเรามีตัวช่วยที่ดีมาแนะนำ นั่นคือการวางแผนการเงินที่ดีสามารถช่วยได้อย่างแน่นอน กระบวนการวางแผนการศึกษาเพื่อลูกน้อย เริ่มต้นจาก หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายโดยกำหนดเป้าหมายว่าอยากให้ลูกได้เรียนหนังสือในสถานศึกษาแบบไหน โรงเรียนรัฐบาลหรือเอกชนหรือโรงเรียนนานาชาติและจะส่งลูกเรียนไปจนถึงระดับปริญญาตรี หรือปริญญาโทเป็นต้น สอง รวบรวมค่าใช้จ่ายเมื่อรู้แล้วว่าอยากให้ลูกได้เรียนในสถานศึกษาแบบใด สถานศึกษาแบบนั้นๆก็จะเป็นตัวกำหนดค่าใช้จ่าย สาม คำนึงถึงเงินเฟ้อการศึกษาด้วยเพราะอย่าลืมว่าเงินเฟ้อน่ากลัวกว่าที่คิดโดยเงินเฟ้อการศึกษาเฉลี่ยอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสามารถคำนวณผลของเงินเฟ้อที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบคร่าวๆได้โดยทุกๆ สิบสอง ปีค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่ายกตัวอย่างเช่นหากวันนี้มีลูกหนึ่งคนอายุ หก ปีต้องการวางแผนการศึกษาในระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยเอกชนค่าใช้จ่ายเพื่อเรียนปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยเอกชนณวันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน ถึง สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเมื่อเวลาผ่านไป สิบสอง ปีค่าใช้จ่ายในการเรียนปริญญาตรีมหาวิทยาลัยเอกชนจะกลายเป็น สามแสนแปดหมื่นสี่พัน ถึง ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทเป็นต้น สี่ วางแผนการออมและการลงทุนยิ่งรู้ไวเตรียมเงินออมและเงินลงทุนได้ไว จะยิ่งได้เปรียบเพราะเมื่อมีระยะเวลาลงทุนที่นาน เราสามารถใช้เงินต้นที่ไม่มากในการเตรียมกองทุนเพื่อการศึกษาบุตรได้ โดยที่ไม่เป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่เลย เช่นหากต้องการทุนการศึกษาเพื่อเรียนปริญญาตรีที่ หนึ่ง ล้านบาท และสามารถหาอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนได้ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากตารางข้างต้นถ้าเรามีการวางแผนการศึกษาบุตรตั้งแต่แรกเกิด เราจะมีระยะเวลาลงทุนยาวถึง สิบแปด ปีทำให้เงินที่ต้องออมและลงทุนอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบหกจุดสี่สอง บาทต่อเดือนหรือ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทต่อปี ซึ่งคิดเป็นเงินลงทุนตลอด สิบแปด ปีเท่ากับ ห้าแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบหก บาท นั่นก็แปลว่าเราจะใช้เงินต้น ห้าแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบหก บาทเพื่อสร้างกองทุนเพื่อการศึกษาบุตรที่ หนึ่ง ล้านบาทได้ที่อัตราผลตอบแทนคาดหวัง หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดังนั้นจะเห็นว่าหากมีระยะเวลาการลงทุนที่ยาวกว่า จะใช้เงินลงทุนน้อยกว่าแต่ได้ดอกผลจากการลงทุนที่มากกว่า ดังนั้นวางแผนก่อนประหยัดกว่าจริงๆ ห้า ปกป้องความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตผ่านการวางแผนประกันชีวิต เนื่องจากคุณพ่อคุณแม่เป็นบุคคลที่สำคัญมากที่มีส่วนทำให้ลูกมีการศึกษาที่ดีได้ ซึ่งหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ทำให้คุณพ่อหรือคุณแม่จากไปก่อนวัยอันควร ก็อาจส่งผลให้มีเงินไม่เพียงพอที่จะส่งให้ลูกเรียนจบดังที่ตั้งใจไว้ คำแนะนำคือควรสร้างความคุ้มครองผ่านกรมธรรม์ประกันชีวิตด้วยความคุ้มครองชีวิตที่มีทุนประกันเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายเพื่อการศึกษาลูกทั้งหมด เพื่อช่วยลดความเสี่ยงในยามที่คุณไม่สามารถอยู่ดูแลเขาได้อีกต่อไป กล่าวโดยสรุปในการเตรียมกองทุนเพื่อการศึกษาบุตร การออมก่อนลงทุนก่อนได้เปรียบกว่าและควรลงทุนระยะยาวเพื่อให้เงินได้มีโอกาสทำงาน และลดความผันผวนจากการลงทุนได้ ที่สำคัญการลงทุนเพื่อให้ได้อัตราผลตอบแทนคาดหวัง หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจำเป็นต้องลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง เช่นกองทุนรวมหุ้นเป็นต้นดังนั้นผู้ลงทุนต้องศึกษาหาความรู้ใน การลงทุน ให้ถ่องแท้ก่อนตัดสินใจลงทุนนอกจากนี้การวางแผนประกันชีวิตที่เหมาะสมก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การเตรียมการศึกษาบุตรเป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้